ความจริง การที่นายยังมีอำนาจอยู่ และสามารถเบิกงบประมาณได้เป็นล้านล้านต่อปี เพราะนายมีกองหนุนที่ได้ผลประโยชน์ในเกมนี้ นายใช้วิธีสกป
บางส่วนยังตรวจสอบไม่ได้ครับท่าน
คนละห้าล้าน นายแจกพวกเขาเพื่อให้ได้อยู่ต่อ
รู้ นายรู้ดีไปหมดทุกอย่าง แต่ยังไงเกมนี้ ฉันก็ชนะ จะทำอะไร
มีอำนาจและงบประมาณมากมายอยู่ในมือ แต่กลับบริหารจัดการอะไรไม่ได้สักอย่าง
ใจเย็นลงหน่อย ฉันขอเวลาไม่นาน
นายคิดว่าจำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันมันไม่เยอะงั้นเหรอ วัคซีนที่จำเป็นอยู่ตอนนี้ ก็เอาไปฉีดให้พรรคพวกตัวเองแทนที่จะเป็นด่านหน้า ผู้คนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิแห่งเปอร์เซีย ก็โดนยิงจนตาบอดไปหนึ่งข้าง
แล้วนายจะแก้ไขยังไง